สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านมาพบกับพี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะไม่ได้เจอกันนานค่ะ วันนี้นะคะ พี่แรมก็มีสูตรดีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีสูตรที่ทำให้บอนสีของเราเร่งการติดดอกออกผลได้ดีค่ะ ที่เห็นนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ อันนี้จะเป็นบอนสีที่เราเพาะมาจากเมล็ดนะคะ ชื่อว่าธาตุบางแก้วค่ะ นี่ใบเขากำลังสวยค่ะ ที่สำคัญนะเนี่ยเราทำการเร่งดอกของเขาได้ด้วยนะ เมื่อเขามีดอกแล้วนะคะ ข้อดีก็คือว่าเราจะนำดอกของเขาเนี่ยไปผสมกับเกสรตัวอื่นได้นะคะ ไปผสมกับบอนสีตัวอื่นได้ค่ะทำให้เกิดลูกไม้ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ทำให้บอนสีของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนสีได้ดีค่ะ เพราะว่าเมื่อเราผสมเกสรไปแล้วเนี่ยข้อดีก็คือว่าเราจะได้บอนสีสีใหม่ๆขึ้นมาค่ะ เราจะได้ลูกไม้ที่สวยๆนะคะ สีอาจจะเพี้ยนไปจากตัวพ่อตัวแม่นะคะ แต่ว่าเขาก็จะสวยไม่เบาเลยล่ะค่ะ วันนี้เราก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากกันค่ะว่าจะทำยังไงนะคะ จะให้บอนสีของเราออกดอกได้แบบนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะ ต้นนี้ก็จะเป็นบอนสีที่เราทำสูตรนี้นะคะ แล้วเขาก็นี่ติดดอกออกผลได้ดีค่ะ อีกไม่กี่วันนะ เราก็จะได้ผสมเกสรแล้วค่ะ มาติดตามรับชมเลยค่ะว่าเราใช้สูตรไหนอย่างไรกันนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ สูตรที่ทำให้เร่งดอกเร่งผลได้ดีนะคะสำหรับไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวนะคะ เป็นสูตรอินทรีย์ปลอดสารค่ะ ง่ายๆค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นไข่ไก่และไข่เป็ดค่ะ ไข่ไก่และไข่เป็ดนะคะ เราก็นำมาใช้รวมกันค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นผงชูรสค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนมจืดค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเกลือค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะทำแล้วนะคะ เราสามารถไปใช้ได้กับพืชผักสวนครัว และก็ไม้ดอกไม้ประดับได้เลยค่ะ ไม่เป็นอันตรายกับเราค่ะ แถมยังกินแล้วนะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นด้วยค่ะ และที่สำคัญนะไม้ดอกไม้ประดับของเราก็จะสวยด้วยค่ะ วิธีทำอันดับแรกเลยนะคะ เราจะนำเปลือกไข่เป็ดและเปลือกไข่ไก่นะคะ มาตำให้ละเอียดก่อนค่ะ อันนี้เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ ไข่ไก่และก็ไข่เป็ดนะคะ ประมาณ 15 ใบนะ ตามลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันด้วยนะคะ ผงชูรสนี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนค่ะ ใส่ผงชูรสลงไป 1 ช้อนค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สังเกตได้ว่าเมื่อเรานำไข่เป็ดไข่ไก่ แล้วก็เกลือแล้วก็ผงชูรสมาตำรวมกันเนี่ยเขาจะมีกลิ่นฉุนแบบแสบๆจมูกขึ้นมาค่ะ อันนี้จะช่วยเรื่องของการกำจัดมดเพลี้ยหนอนแมลงได้ดีค่ะ ที่สำคัญนะกำจัดหอยทากได้ดีค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำออกมาจากครกค่ะ แล้วก็นำไปใช้ได้เลย อันนี้จะเป็นปุ๋ยแห้งนะคะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของการกำจัดมดหนอนแมลงได้ด้วยนะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็นำไปใส่กระถางผักของเราได้ค่ะ ใส่ในแปลงผักก็ได้เหมือนกันนะ วิธีใช้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ เราก็จะมาพรวนดินให้เขาก่อนนะ เมื่อพรวนดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยลงไปเลยค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ กระถางหนึ่งก็ใส่ลงไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วแต่ว่าจะเป็นกระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลได้ดีค่ะ ค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ เมื่อโรยแล้วนะคะ เราก็พรวนดินตามเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่พี่แรมทำแล้วเห็นผลดีจริงๆค่ะ แล้วก็นำมาบอกต่อกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำก็สามารถทำได้นะคะ เป็นการเร่งดอกเร่งผลให้ต้นไม้ของเราได้ดีค่ะ แถมยังทำให้สีสวยใบสวยด้วยค่ะ เร่งดอกเร่งผลได้ดีทีเดียวค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะ เราก็นำนมจืดนะคะ มาผสมน้ำค่ะ นมจืดนี้นะคะ จะช่วยให้ต้นไม้ของเราสดชื่นค่ะ ที่สำคัญนะ ใบเขาจะเลื่อมมันวาวค่ะ และแถมยังป้องกันเพลี้ยแป้งได้ด้วยนะ ป้องกันเพลี้ยต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ เราจะใส่นมจืดลงไปนะคะ ประมาณ 3 ช้อน ต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ 1 2 3 แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ น้ำเปล่าประมาณ 5 ลิตร ต่อนมจืด 3 ช้อนค่ะ นำไปราดรดหรือว่าฉีดพ่นที่โคนต้นได้เลยนะ หรือว่าราดรดลงในกระถางได้เลยค่ะ หรือว่าราดรดลงแปลงผักได้เลยค่ะ เมื่อเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ สูตรนี้ใช้บ่อยแค่ไหนนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยเปลือกไข่นี้นะคะ เดือนหนึ่งก็จะใส่ประมาณ 2 ครั้งค่ะ 15 วันต่อครั้งค่ะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรน้ำแบบนี้นะคะ ใช้ทุก 7 วันได้ค่ะ สัปดาห์ละครั้งก็ได้ค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลได้ดีนะคะ แถมยังช่วยเรื่องของการป้องกันพืชใบเหลืองได้ด้วยนะคะ เมื่อเรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำบอนสีของเราแต่ละกระถางไปใส่ในกะละมังค่ะ อันนี้เป็นการเลี้ยงนอกตู้นะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำประมาณนี้ค่ะ ให้น้ำปริ่มๆประมาณนี้ เราแช่ทิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยเป็นประจำตามที่พี่แรมบอกมาเมื่อกี้นี้นะคะ อีกไม่นานค่ะ บอนสีของเราก็จะออกดอกออกผลได้ดีค่ะ แล้วเขาก็จะพร้อมที่จะให้เราผสมเกสรเพื่อที่ว่าเราจะได้บอนสีสีใหม่ๆ ออกมาได้ชื่นชมค่ะ นี่ค่ะ ผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่เราใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆมาดูในกระถางนะ ในกระถางเนี่ยจะสังเกตว่าเห็นเปลือกไข่ไหมคะ นี่เปลือกไข่เนี่ยก็คือเขาจะเริ่มย่อยสลายลงไปเองค่ะ แล้วเปลือกไข่ก็จะกลายเป็นสีออกน้ำตาลแดงค่ะ นี่เขาก็จะเริ่มย่อยสลายไปเองค่ะ ที่สำคัญนะ นี่ดอกของเขานะ ตอนนี้ก็สมบูรณ์แข็งแรงดีมากเลยค่ะ พร้อมที่จะให้เราผสมเกสรได้ในอีกไม่กี่วันค่ะ นี่เพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะ แล้วก็สามารถไปดูวิธีการผสมเกสรบอนสีได้ค่ะ ในคลิปที่แรมทำไว้ให้ดูก็มีหลายคลิปนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือผลงานนะคะที่เราใช้สูตรนี้แล้วนะ บอนสีของเราสีสวยนะคะ นี่สีสวยสีมันวาวค่ะ สีเด่นชัดได้ดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนี่เห็นไหมนี่เขาออกดอกได้ดีทีเดียวค่ะ สูตรนี้ใช้แล้วเห็นผลดีจริงๆค่ะ ก็เลยนำมาบอกต่อกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากสนใจอยากทำเพื่อนๆก็สามารถทำได้เลยนะคะ สูตรนี้ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลาค่ะ เพียงแค่เราลงทุนนิดหน่อยนะคะ ลงทุนในเรื่องของเวลานะคะ ก็มาดูแลเขานิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะได้บอนสีสีสวยๆตามที่เราต้องการค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบพี่แรมมี่ LadyBanna นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่แรมด้วยนะคะ และกด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเรากันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ